ไลฟ์ครั้งแรกคนดูเยอะขนาดนี้ก็ดีแล้ว
โอ้ยห้าร้อยกว่าแล้วพี่ยา ห้าร้อยหกสิบกว่าแล้วครับ
เอฟ ซี มาตลอดเพื่อน นี่ เอฟ ซี ฮ่องกงเพื่อน
ไลฟ์บ่อยๆเป็นพี่เอกค่ะพี่ยา
ไอ้พี่ตื่นแทน เร็วๆเฮ้ยมาแล้วหมูกะทิพี่เอก คนไหนอยากดูหมูกะทิทอดกดแชร์ ขอปากกาหน่อย เขาได้นั่งกินข้าวสบาย
เพื่อนอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผม นี่เราอยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุมนะดูครับว่าเป็นไงบ้างไปไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
น่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
อ่ะ <laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เนี่ย
เพจเดิมซื้อไม่ได้ต้องซื้อกับเพจใหม่เท่านั้นเพราะว่า ตอนนี้เพจเพจใหม่มันมันมันแบบว่า คือเรา ตอบแชทไม่ค่อยได้อะพี่เอกไปหาเพจใหม่เลยเพจใหม่เนี่ยนะเพจที่พี่ยาไลฟ์สดอยู่ซื้อได้เลย ให้หมีปล่อยรหัสเลยไหมล่ะ ลำไยอ่ะ
แล้วแต่เลยครับบอกเลยน้องหมิวน้องหมิวดูอยู่ครับ น้องหมิวดูอยู่พี่ยา น้องหมิว
ให้ก่อนเลย
อยากได้มึกกระตอยกับหมูแผ่นครับ
มึกกระตอย
บอกว่าไม่แยกอะไรนะพี่ยา
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้าอยากได้หมูแผ่นให้พิมพ์ว่านอหนูสองสองห้าโลนึง นี่ไงหมูแผ่นแบบนี้ไงไปทอดขายแบบเนี้ย
สรุป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลำไยลำไยอย่างเดียวไม่มีจริง
ไม่มีไม่จริง
ไม่มีจริงในโลกลำไยอย่างเดียว
อันนี้หมูแผ่นลูกค้าไปทอดขายนะกำไรดีมาก
ครับ
แก้วมึงบอกที่มึงได้กำไรวันเท่าไหร่เนี่ย
อะไรคะ
เนี่ยเนี่ยมึงทอดหมูแผ่นมึงได้กำไรวันอะไรมึงพูดไปเลย
มันแล้วแต่วันค่ะ
แหมวันหนึ่งถ้าร้อยโลก็ได้หมื่นกว่าบาท ตัวมันอะ
ใช่
ทำอะไรได้
กำไรวันวันละหมื่นกว่าบาท
โอ้
เออ
ยอด
ค่าที่เคยจ่ายสักบาทไหมไม่เคย
เหมือนกับพี่ป่องเล
เคย
<laughs> โดนเหมือนกันหมดทุกคน
ย
ทวงไปก็ไม่ให้ทำมึนทำมึน
เอ่อแก้วแก้ว
อ่า
อย่าวนไปลูกชิ้นเด้อ
<laughs>
ไปเร็วๆพี่ไป
<laughs>
เออ
ไปรีบไปว่ารีบไป
อย่าวนไปลูกชิ้นเด้อ
วันไหน
<laughs> อย่าแวะนานรีบไป
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ทอดได้ร้อยกว่าโลมันก็ได้กำไรวันละหมื่นกว่าบาท
ครับ
อ่า คนไหนอยากได้หมูแผ่นไปทอดขายก็รหัสนอหนูสองสองห้า
อะไร
อ๋อแก๊สมาส่งแก๊สมาส่ง
ตกใจ
แล้วก็ คนไหนอยากรับไอเนี่ยไปขาย
เนี่ยมีชิมนะจ๊ะเนี่ย ชิมจ้า
ห้าสิบโลกำไรวันเท่าไหร่
สั่งของไปได้ของไม่ครบทักแชทไม่อ่านไม่ตอบรบกวนช่วยตอบหน่อยแชทหน่อยค่ะ
กำไรวันละสองพันห้า พี่เอก
ทักเพจไม่เลยครับทักเพจนี้เลย
ร้านเนี้ยกำไรวันละสองพันห้า
อืม
อ่า ห้าสิบโล เป็นลูกน้องพี่ยาได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยห้าสิบพี่ยาจ้างนะ
ครับ
แต่ว่าบอกว่าให้ไปขายเองเลย ไม่เอา ให้ไปขายเองไล่ออกให้ไปขายเอง
ไม่เอา
ไม่ยอม
ยอมเป็นลูกจ้างดีกว่า
ไม่ไป ไม่ไป
พี่ยา
กี่คนแล้ว
เดี๋ยวก็เหมือนกับพี่หน่อยอีกหรอ
เออ พี่ยาพูดแล้ว
พี่ยาเน้นนี่ผมนึกออกเลย
ไอไอเราแค่คิดไม่กล้าพูด
ไม่ไปหรอกรักเจ๊
อาทิตย์เดียวเอง
เรา
ไปอยู่เกาหลีเลย
เราแค่คิดไม่กล้าพูด
ทุกวันนี้เป็นไงพี่ยาทักมาหาพี่ยาไหม อืมยังยังยังรักอยู่
ยังจะมาอีกแล้ว
กลับกลับมาอีกแล้ว
จะกลับมาอีกแล้ว
อืม
คิดถึงเจ๊รักเจ๊
กลับมาโดนเจ๊เผาแน่รับรอง
เปล่าหรอก บัตรวีซ่าหมดอายุ
อ๋อ
อ๋อเป็นเป็นท่องเที่ยวเพื่อน
นี่พอวีซ่าหมดอายุ
เจ๊มาด้วย
เจ๊สบายดีไหม
<laughs>
หมูทอดราคาเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบห้า
อีตอนไปนะ อีตอนไปเนี่ยเจ๊บอกว่าอย่าไปเลย เป็นผีน้อยอ่ะมันไม่ดีหรอกอย่าไปเลยมาอยู่กับเจ๊น่ะไป ยังไงก็ไป
อืมเขาอยากเรียนรู้นิดนึงว่าเกาหลีเป็นยังไง
อยากลองอยากลอง
พอไปแล้ววีซ่าหมดแล้วเจ๊
เพื่อเจอโอปะ
<laughs> เยอะ
พี่ยายจะได้ไม่ม่วงกับหนังไก่ครับ
ว้ายหนังไก่หนังไก่
อ๋อ
น้ำพริกหนังไก่เหรออยากได้
อ๋อน้ำพริกหนังไก่ก็
ไม่มีมีหรอ
มี
มันมีตามใจแม่ไหมหรอ
ตามใจแม่น้ำพริกหนังไก่ก็กอไก่ สามปุกร้อยไปน้ำพริกหนังไก่สามปุกร้อยไป
แล้วอะไรอ่ะ
น้ำพริกหนังไก่ไง
แล้วแล้วรหัสอะไร
รหัสกอไก่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งล็อกรหัสหนังไก่หนึ่งสองไปรหัสหนังไก่อ่ะ
อยากให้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 
ไอ้หมิว
น้องเหมียว
ไอ้หมิวปล่อยรหัส
น้ำพริกหนังไก่สามปุกร้อยแม่บอก
กอ กอไก่เล็กหนึ่งไป
พี่ข้าวเหนียวไม่ใส่กล่องที่ใส่
นี่นี่ นี่นี่ไป <laughs> รหัสเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะ
เฮ้ยไอ้หมิวดูด้วยนะไอ้หมิวแม่ปล่อยรหัสแล้วนะ คือขายของเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ
<laughs>
ทีแรกบอกไลฟ์ดูเฉย
ลำย
อ่า
ล
ไลฟ์ดูเฉย
ไลฟ์เฉยๆไลฟ์เล่นๆมันไม่มีหรอกพี่
ำลำไย
ไม่มีอยู่จริง
เอก
ลำไยอย่างเดียวไม่มีจริงเพื่อน
และอะไรรู้เปล่า หนังไก่สามกระปุกร้อยให้พิมพ์รหัสกอไก่เลขหนึ่งไป กอไก่เลขหนึ่ง
รอเก๊กค่ะ
กอไก่เลขหนึ่งนะ รักเจ๊ไล่ออกหนูก็ไม่ออก
อืม แล้วมองมองไว้มองไว้มองไว้
เตี้ย
มองไว้
เจ๊เป็นคนเปิดเพจให้ไงจะไปไหนต้องรักเจ๊
ก็คืออยู่ได้เพราะเจ๊เปิดเพจให้วันไหนลูกค้าทักมาเราไม่ขายเราบอกว่าไปหาเยหมูคนลุมไป
อืม
คนไหนอยากซื้อน้ำพริก
ให้ดีจัง อันนี้ควันขึ้นไปนู่น
อ่ะคนไหนอยากเออนี่ไงเราถึงต้องปล่อยไว้ไงพี่เอกเพราะมันเป็นร้านแม่ค้าไง
เออ ควันขึ้นไปขึ้นไปนู่นเลย
ควันมันขึ้นไป
อ่ามันขึ้นไปบนนู้นไงเห็นป่ะถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ยพี่ยาเป็นคนคิดเองนะเนี่ยเออ
มันได้โล่ง
พี่ยาระลึกถึงแม่ค้าเสมอ มาอยู่แล้วมันร้อน
ครับ
แล้วอะไรเนี่ยอันเนี้ยมันทำให้ไม่ร้อนเนี่ย
มีฝ้าด้วย
นอนสบายเลยทีนี้ดูดิน่ะ นอนกันเป็นตับอ่ะ
รัชนีกรบอกว่า เอฟ ซี พี่ยาค่ะ อยากซื้อถั่วทอดสมุนไพรที่มีปลาตัวเล็กมะม่วงหิมพานต์เขาเรียกอะไรปลากระตักเหรอพี่อะ
ฮะ
ปลากระตักยำ
ปลากระตัก
ใช่ไหมที่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีปลาตัวเล็ก
อ๋อปลากระตักยำ
อ๋อ
ปลากระตักยำกอไก่ห้าศูนย์
<laughs>
ปลากระตักยำกอไก่ห้าศูนย์
กะปิกรอบกดอะไรคะ
กะปิกรอบ กอไก่สี่สิบไปกระปุกละสี่สิบกะปิกรอบไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่ปลาร้ากรอบ
อืม
ไปไปไป สามร้อยขายของเลย ไอ้เหมียว แคบหมูคอควายสามร้อย
พี่ยา พี่ยาเทสนะ
พี่พี่คนนี้ทักมาแบบว่า เอ่อน้ำพริกปลาร้าผัดสิบปลาสลิดกรอบสิบน้ำพริกเผาหมูสับสิบ <laughs> สั่งแบบสั่งแบบรับออเดอร์อะรับฮิวอะ
อ่าคือว่าเขาอัดอั้นมานานก็ไม่ได้ซื้อมาหลายวัน แคบหมูเอาไปเลยทอดขายขายดีเอาไป แคบหมูขายดี
นี่ใครอยากเรียนทอดมาหาหาลุงนะเพื่อนเพื่อนๆลุงสอนทอดนะ
แคบหมูอร่อยมากครับ
ขายดีมาก
เนี่ย
คุณซิลคุณ
อยากอยากรู้ที่การเรียนรู้มามาหาลุงได้เลย
ทอดเองเลยขายดี
ลุงใจดีสอนทอดเพื่อนๆ
พี่เอก
ยอยักษ์สิบ
ซื้อไปสามร้อยอ่ะทอดได้กำไรโลละร้อยเนี่ย
เม็ดมะม่วงยำค่ะรหัสอะไรครับเม็ดมะม่วงยำ
เม็ดมะม่วงยำเหรอ เม็ดมะม่วงยำถุงละร้อย
รหัสอะไรครับ
ยอยักษ์หนึ่งร้อยไป
ยอยักษ์หนึ่งร้อยครับ
มะม่วงยำ
เม็ดมะม่วงยำยอยักษ์หนึ่งร้อย
เม็ดมะม่วงยำสามขีดร้อยหนึ่ง ขายเล่นๆไปก่อนไรเนี่ยดูว่าได้กี่บ้าน
หมูแผ่นดิบเท่าไหร่ครับ
หมูแผ่นดิบมาหมูแผ่นดิบ
สองสองห้า
รหัส นอหนูสองสองห้า
เอาหนูสองสองห้า
โลหนึ่งโลหนึ่งร้อยสองร้อยยี่สิบห้า น้ำลำไยเองโลละห้าสิบบาทนะคะ
พี่ยามานี้เดี๋ยวคนต้องมาลุมนะ
เจ๊บอกให้ขัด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 
แปลกนะอยู่ไหนคนก็ลุม
โบนี่นี่นี่เอ็มเนี่ย
ขายอะไรคนก็ลุมเพื่อน
ขัดที่เนี่ย
ๆน้ำลำไยครับน้ำลำไย
ตลอดเอ็ม
อยู่ไหนคนก็ตามมาลุมเพื่อนๆ
ตักน้ำลำไยให้เขาดูหน่อย คนไหนมาไม่กินน้ำลำไยเฉย
เนี่ย พี่ยาแปลกจริงอยู่ไหนคนก็มาลุม
เฉย
ไปไหนคนลูกค้าก็ตามไปทุกที่เพื่อนๆขายหมูกระทิงคนก็ตามหมูกระทิงขายไส้กรอกก็ตามหมู
น้ำพริก น้ำพริกกุ้งเสียบพอดีว่าพี่ยาเปิดเป็นรหัสสามกุกร้อยครับ
โอ้ยไม่มีเม็ดเลยอ่ะเอาเม็ดมาเยอะๆ
น้ำพริกตามใจแม่ครับ
นี่พี่เอกพี่ยาต้มเองนะเนี่ย
สีสวยนะ
นี่ เออพี่ยาต้มเอง
สีเนื้ออะไรสวย
ถามไอเอ็มเดี๋ยวเอ็มไม่มาเมื่อเช้าพี่ยาต้มเอง พี่ยาต้มตอน
พี่ยาตื่นตีอะไร
ตื่นตอนหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
แล้วก็มาถึงนี่เจ็ดโมง
อ๋อ
ก็มาต้ม
ตรงนี้ร้อนนะ
ร้อนไม่มีลม ไม่เอาพัดลมมาละเอ็ม
เหมือนฝนจะมาเหมือนฝนจะมาเลย
เอ็มไม่เอาพัดลมมาละ
ตรงนี้ร้อนนะ
พี่เอ็มมาเฮ้ยพี่เอกมาก่อนเลย
นี่สั่งสั่งไว้แล้ว
พี่เอก
แต่เราสั่งสองแก้ว
ลูกเบลเลอร์เลย พี่ยาต้มสวยป่ะ นี่ทำไมเจ๊ต้มสวยอ่ะ
ลำไยนะฮะ
เฮ้ยเอ็ม
ยอยักษ์หนึ่ง
เอ็มเองต้มไม่สวยอ่ะ
ยอยักษ์หนึ่งครับสามร้อยห้าสิบ ใครอยากได้ลำไยนะยอยักษ์หนึ่งสามร้อยห้าสิบครับลำไยอบแห้ง
ยอยักษ์ ต้มขายยอ